ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณคราวที่แล้วนะคะมีการเปิดรับสมัครทีแล้วก็มีผู้ใหญ่มาทาบทามให้แพรวลงนะคะแต่ในช่วงนั้นแพรวกำลังรับตำแหน่งอย่างอื่นอยู่อะค่ะแพรวก็เลยไม่มีความพร้อม หลังจากนั้นเมื่อคราวที่ผ่านมาเนี่ยก่อนวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทางผู้ใหญ่ก็มาทาบทามอีกเหมือนเดิมอะค่ะก็ถามว่าสนใจไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยเข้าไปคุย พอดีเขาเปิดรับสมัครของพรรคประชาธิปัตย์ว่าสสที่ดีใครๆก็เป็นได้นะคะแพรวก็เลยเข้าไปแล้วก็เอาประวัติไปให้ตรวจสอบดูปรากฏว่าผ่านก็เลยได้ลงสมัครค่ะก็เป็นคนที่เติบโตมาในพื้นที่ สนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็อยู่มาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ พอโตปุ๊บก็ไปทำธุรกิจไปเรียนหนังสือต่อที่กรุงเทพก่อนค่ะแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองหลังจากนั้นก็เข้ามาช่วยในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะในด้านของ มาเป็นแบบตอนแรกก็เข้ามาเป็นกรรมการหอการค้ามาดูเรื่องน้ำเรื่องอากาศอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตอนหลังมาก็ได้รับ ตำแหน่งนะคะก็คือล่าสุดก็คือเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หลังจากนั้นก็มีพี่ๆเข้ามาเชิญนะคะก็เป็นกรรมการของสภาอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยอยู่ประมาณนี้ค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะแพรวก็เป็นรองประธานผู้ตรวจราชการเรียกว่าเป็นประธานธรรมาภิบาลระดับจังหวัดค่ะ ขึ้นตรงกับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะค่ะ
ท่ามกลางผู้สมัครที่เป็นคนดังแล้วก็เป็นตระกูลใหญ่หลายตระกูลในสนามเนี่ยเราจะสู้เขาได้ยังไงครับ
ในส่วนของแพรวนะคะแพรวไม่ได้คิด พูดตรงๆแพรวไม่ได้คิดจะไปต่อสู้กับบ้านใหญ่เลยสักบ้านหนึ่งนะคะเพียงแต่ว่าเราพยายามจะหาเสียงและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในฐานะของผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเราก็หาเสียงกับชาวบ้านอย่างเดียวค่ะโดยไม่ได้สนใจผู้สมัครคนอื่นๆค่ะเพราะฉะนั้นแพรวไม่คิดว่าแพรวคือคู่แข่ง นะคะแพรวคือผู้สมัครคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เท่านั้นเองค่ะ
วิธีการที่จะจูงใจให้ชาวบ้านมาเลือกเราเนี่ยเรามีวิธียังไงครับ
ของแพรวใช้ความจริงใจใช้ความขยันในการลงพื้นที่และแพรวก็พูดถึงนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่เน้นไปในเรื่องของอย่างแพรวไปลงพื้นที่บางน้ำเปรี้ยว ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรเราก็สอบถามค่ะปรากฏว่าเขาเดือดร้อนเรื่องราคาข้าวอย่างเงี้ยเผอิญมันไปตรงกับนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะคะในเรื่องของนโยบายการประกันราคาข้าวค่ะเราก็ได้พูดเรื่องนโยบายให้ประชาชนฟังถ้าเราเข้าไปในกลุ่มของผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปเจอเขาก็ถามว่าเขาจะได้รับอะไรบ้างในการตอบแทนอนาคตข้างหน้าชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงแพรวก็บอกให้เขาฟังว่ามีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงวัยอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะดูว่าให้มันตรงกับเจนนั้นๆที่เราเข้าไปคุยค่ะ
ความคาดหวังในการลงสมัครครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
แพรวจะทำให้ดีที่สุดไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะหรือแพ้แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
คนที่ยังชอบประชาธิปัตย์อยู่ มีกลุ่มไหนบ้างเท่าที่ลงพื้นที่ไปฮะ
คนที่ชอบพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่เป็นคนวัยกลางคนตั้งแต่อายุประมาณ50 ปีขึ้นไปค่ะชอบโดยพื้นฐานเดิมอยู่แล้วกับชอบที่ปัจจุบันนี้เขาไปเห็นเรื่องของการคอร์รัปชันค่อนข้างสูงเขาอยากต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะเขาก็เล่าให้เราฟังว่าเขาอยากจะเปลี่ยนและอยากจะมาหาพรรคประชานักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตอย่างเงี้ยในการที่จะลงพื้นที่ค่ะเผอิญแพรวก็เป็นตัวตอบโจทย์ให้เขาอะค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคนแปดริ้วครับ
แพรวอยากจะฝากให้คนแปดริ้วนะคะแพรวก็ด้วยวัฒนธรรมองค์กรของนักการเมืองมันมีมายาวนานหลายสิบปีแพรวก็เข้าใจว่าคนที่ทำงานจริงๆก็มีคนดีก็เยอะค่ะเพราะฉะนั้นทุกพรรคแพรวไม่โจมตีใครในการหาเสียงแต่แพรวกำลังจะบอกว่าตอนนี้แพรวคือตัวเลือกให้ท่านนะคะในเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตในการ ทำหน้าที่ของนักการเมืองที่ดีโดยที่เราจะไม่โจมตีคู่ต่อสู้หรือเล่นวิธีสกปรกใดๆแพรวจะทำหน้าที่ของแพรวให้ดีที่สุดในฐานะของผู้สมัครนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนชาวแปดริ้วชาวฉะเชิงเทราทั้งหมด หันกลับมามองในความเป็นจริงว่าชีวิตเราจะพัฒนาข้างหน้าได้เราอย่าเห็นแก่เงินเล็กน้อยในปัจจุบันให้เรามองในระยะไกล 3-4 ปีว่าเราสิ่งตอบแทนที่มันจะได้กลับมาเนี่ยมันไม่ได้ได้ที่ตัวคุณเองเราจะได้ถึงระดับประเทศค่ะว่าเราจะได้บ้านเมืองที่สุจริตด้วยค่ะ แพรวจริงๆเติบโตมาในจังหวัดฉะเชิงเทราก็คืออยู่สนามชัยเขตเรามีป่าไม้จำนวนมากเพราะฉะนั้นแพรวค้าไม้ยูคาค่ะแล้วก็ค้าไม้แปรรูปค่ะแล้วก็ค้าวัสดุก่อสร้างค่ะ แพรวนะคะเรียนนะคะ จบประถมจากต่างจังหวัดเนี่ยค่ะที่สนามชัยเขตโรงเรียนสวนป่าอุปถัมภ์นะคะหลังจากนั้นไปศึกษาที่กรุงเทพนะคะเข้าเรียนที่มหาลัยนะคะใบแรกที่ไปเรียนจริงๆก็คือไปโรงเรียนรัฐศาสตร์ค่ะที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะหลังจากนั้นไม่ได้จบค่ะก็จบด้านประกาศนียบัตรสุโขทัยธรรมาธิราชด้านการเมืองการปกครองระหว่างประเทศค่ะหลังจากนั้นก็ย้ายโอนหน่วยกิตค่ะมาเรียนต่อที่มหาลัยเกิกจบการจัดการที่มหาลัยเกิกหลังจากนั้นก็เรียนต่อโทที่มหาลัยเกิกค่ะรัฐประศาสนศาสตร์นะคะแล้วก็ถึงตอนนี้ก็คือรอทำนิพนธ์อยู่ค่ะ
แต่ตอบรับจากการลงพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
กระแสตอบรับดีมากค่ะโดยเฉพาะชาวนา นะคะแล้วก็เกษตรเขาเรียกหน้าที่อาชีพเกษตรกรรมค่ะที่ติดดินนะคะเยอะเยอะค่ะ ชอบรักประชาธิปัตย์มากค่ะเขต2ที่แพรวได้รับนะคะมีบางน้ำเปรี้ยวบางค้าคลองเขินราชสารพนมสารคามและหนองยาวแพรวลงครบค่ะประชากร 174,000 กว่าคน แพรวลงครบแทบจะทุกพื้นที่นะคะ
เจอผู้สมัครรายอื่นบ้างไหมเวลาลงพื้นที่
เจอค่ะก็เจอบ้างค่ะเจอบ้างค่ะ
เราทักทายพูดคุยกันไหมฮะ
ไม่ได้พูดคุยค่ะมีตลก
โอ้หลบ
เราตัวน้อย
ครับ
อยากทำงานค่ะเพราะว่าจริงๆหน้าที่ของนักการเมืองคือผู้รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงรับปัญหาของประชาชนเข้าไปส่งต่อในสภานะคะแล้วก็ช่วยกันกระตุ้นงบประมาณลงมาช่วยเหลือหรือว่ามาแก้ไขปัญหาในท้องที่เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อชีวิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนค่ะนี่คือหน้าที่ของนักการเมืองจริงๆค่ะ
แฝงเบอร์ด้วยเหรอครับ
ต่างหูแฝงเบอร์ค่ะ
ทุกอย่างเป็น
Create ค่ะ Create นะคะอย่าลืมนะคะเขต2เบอร์6นะคะ
อ๋อ
พรรคประชาธิปัตย์เบอร์27ค่ะ8กุมภาอย่าลืมนะคะกาพรรคบัตรสีชมพูเบอร์27นะคะแล้วก็พากาผู้สมัครนะคะเขต2เบอร์6ค่ะ Create เองเลยค่ะทำป้ายออกมานะคะ ก็คืออย่าลืมนะคะ วันที่ 8 กุมภานะคะ อย่าลืมเข้าคูหาเขต 2 ฉะเชิงเทรากาเบอร์ 6 ค่ะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์บัตรสีชมพูกาเบอร์ 27 ทั่วประเทศนะคะ
ทำเอง
ทำเองค่ะ
อันนี้ไปจ้างที่ไหนทำอย่างนี้หรือ
ไม่จ้างเลยค่ะ ซื้อมาสติกเกอร์มาแล้วก็มาทา อันนี้ใช้ยาทาเล็บทาเปลี่ยนสีให้เป็นสีฟ้า เพื่อเป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์คือฟ้าใหม่ค่ะ
ทั้งหมด
ทำเองหมดเลยค่ะ
อ๋อ